เดี๋ยวให้กล้องดูนะ2 องค์ 600,000นี่ผมยังไม่ส่อง
ไกลไม่สองพี่บอย
ถ้าส่องแล้วเหลือ500,000ได้ไหม
มันก็
โอ้โหนี่ตอนนี้คนเยอะอยู่เลยนะครับ นี่บ่ายอะไรนะบ่าย 3กูยังไม่เตะบอลเลยเฮ้ย คนนี้ได้ตังค์
ครับ
นี่ผมนี่ผมแค่แวบปุ๊บ3 องค์นี้เท่าไหร่3 องค์บนเท่าไหร่ครับ
พี่บอยบอกมาก่อนครับ
ได้พระมาจากไหน
ก็
นี่ผมเห็นแวบเดียวเนี่ยคนนี้ได้ตังค์3 องค์นี้ อยากขายเท่าไหร่ ใจมีในใจไหม อ่ะบอกเถอะบอกเถอะ
อยาก
บอกเถอะบอกเถอะ บอกเลย3 องค์ 500,000นะ
ไม่ใช่องค์
องค์หนึ่ง500,000
เดียวว่าจะปล่อยองค์เดียว
หมายถึงองค์หนึ่ง500,000หรือ3 องค์ 500,000องค์เดียว500,000ปล่อยไม่ได้เพราะมันแพงเกินไป ไม่กล้าต่อเลย อย่างนี้ ถ้าผมจะเลือก2 องค์ 500,000ได้ไหม เอาแค่เอา2 องค์ 500,000แล้วถ้าโอเคผมจะส่อง แต่ผมเห็นแวบๆเนี่ยคนนี้น่าจะได้ตังค์
ได้เพิ่มมากกว่านี้ไหมครับถ้า2 องค์ 500,000
เอาเท่าไหร่
เพราะเพิ่งมาเจอพี่บอยครั้งแรก
แล้วเจอผมเนี่ยได้ตังค์แน่ผมบอกแล้วเจอผมมีแต่ความสุขมีแต่ได้ตังค์
บอยให้ได้เต็ม limit 2 องค์เท่าไหร่
เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ได้6ได้ไหม
2 องค์ 600,000นะ
ได้ไหม
เดี๋ยว ต้องถามพี่ก่อน2 องค์ 600,000ถูกไหมผมจะได้ ค่อยๆดูว่าจะเอาไหม ถูกไหม2 องค์ 600,000นะ ดูก่อนนะ
ดูก่อนครับ ผมก็เจอพี่ครั้งแรกผมก็อยากดูให้
มาจากไหนมาจากจังหวัดไหน
อยากกรุงเทพเนี่ยครับ
มาจากกรุงเทพนะ600,000นะ
อ้าวพี่บอยดูก่อน พี่บอยดูก่อนดีกว่าเพราะมันมีตุ๊กมันใหม่ไม่ค่อยได้ห้อยไม่ค่อยจะ
สนิมเต็มเหรียญบอกใหม่
ก็ไม่ก็เก็บไว้แต่ไม่ได้เก็บรักษาแบบ
เป็น rare item ก็เลยอยากเอามาดู
อ๋อสนิมเต็มเหรียญนี่คือ rare item
ครั้งครับปะ
ขลังมากโอเค สรุป2 องค์ 600,000แน่นะ550,000ได้ไหม
ไม่ได้เอา
ไม่นะเอา600,000นะโอเคเดี๋ยวผมเขาบอกว่าเป็น rare item นะเพื่อนๆดูนะ สนิมทั้งเหรียญเลย rare item เดี๋ยวให้กล้องดูนะ2 องค์ 600,000นี่ผมยังไม่ส่อง
ไกลไม่สองพี่บอย
ถ้าส่องแล้วเหลือ500,000ได้ไหม
มันก็
โอเค2 องค์ 600,000นะเดี๋ยวผมดูนะ600,000นะเดี๋ยวผมดูก่อนนะสนิมทั้งเหรียญเลย อ่ะครับโชคดีครับโชคดีครับ โอเค เอาเงินให้พี่เขา600,000 2เหรียญนะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะดูไว้นะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าการจ่ายตังค์จริงๆเป็นยังไงนะ แล้วจะได้รู้ว่าการเช่าจริงๆเป็นยังไงเห็นไหม2 องค์ 600,000สนิมเยอะทั้งองค์เหรียญหนึ่งแต่เหรียญหนึ่งพอได้สภาพพอได้นะครับ2เหรียญ600,000จะได้รู้ว่าการซื้อจริงๆอ่ะในความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้รู้จักกับเขานะผมรู้จักกับพี่เปล่าไม่รู้จักนะ
ผมอ่ะไม่รู้จักพี่บอยแต่ผมเคยเจอกัน
อ้าว โอเค เดี๋ยวจะได้รู้ไงคน FC จะได้รู้ว่าผมไม่ได้เตรียมกับพี่ไง
อ๋อ
ผมไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ
ไม่ได้รู้จักเลยครับ
แต่ตอนนี้ผมอยากรู้จักพี่แล้วอ่ะ
ได้
น่าจะมีเยอะ โก้ขอเบอร์เขาไปด้วย ผมขอเบอร์พี่หน่อยผมเชื่อว่าพี่มีเยอะ
พี่เอา
เพื่อเจอเป็นทองคำ
สองนะ
2เหรียญอ่ะ2เหรียญเอ้า ก็ตกลง2เหรียญ600,000ไงแต่ผมว่าพี่มีทองคำไหมอ่ะ
ได้
ถ้าทองคำรุ่นนี้ผมให้พี่10 ล้าน
ทองคำมียังไม่มี
ไม่มีนะโอเค ไม่เป็นไร
ยืนสองรอบสอง
ปัญหาเยอะนะเนี่ยคุณเขียดปัญหาเยอะนะ
ยืนสองรอบสอง
คุณนี่จนนี่คุยกันตั้งแต่ทอง50,000 กว่าจนตอนนี้60,000 กว่าคุณยังไม่จบกับผมอีกนะ
เดี๋ยวทำรายการใหม่
เอาไปรีบทำรายการเลยด่วนเลย นะฮะเป็นไงถ้าเกิดได้เงินมีของแท้ได้เงินแน่ ไม่ต้องไปคือบางไม่ต้องอารัมภบทเยอะนะครับผมบอกเลยว่าผมมองแวบแรกผมบอกพี่คนนี้ได้ตังค์ มองปุ๊บเดียวรู้เลยว่าคนนี้ได้ตังค์ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรหนึ่งประสบการณ์อย่างผมไงผมไม่ต้องบอกอู้เก๊กระจอกเก๊กระจอกไม่ส่องไม่ส่องเก๊กระจอกโอ้อะไรวะโธ่พี่โธ่พี่อะไรเงี้ยแบบเนี้ยคือไม่ได้ มันคนละเรื่องผมไม่มีโถพี่ผมเห็นแป๊บเดียวผมรู้เลยว่าคนนี้ได้ตังค์ผมบอกเลยคนนี้ได้ตังค์นะครับนี่คือลักษณะของการดูพระที่เป็นอันนี้เก็บขึ้นก่อนอันหนึ่งเก็บเนี่ยอันเนี้ยแจวถาดเนาะ การเล่นพระหรือการดูพระที่เป็นจริงๆอ่ะ คุณดูผมเป็นตัวอย่างว่า เวลาผมเช่าเนี่ยผมไม่เคยโม้นะ แล้วได้ตังค์ได้ตังค์จริงๆเดี๋ยวต่อด้านหลังนะครับ คนนี้พระแท้ทั้งหมดเลย นะครับทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์นะไม่ใช่ผมมั่วนะไม่ใช่โอ้ยโทพี่ โทพี่อะไรเงี้ยแล้วถามว่าบางหรือหนายังไม่ตอบเลยบางหรือหนาเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้อะ อันนี้เป็นพระแท้ทั้งหมดแต่ยังไม่นิยม เนาะยังไม่เอาเนาะขอบคุณนะครับ เฮ้ยเครื่องนี้แบตจะหมดว่ะ เจหยิบไอ้แบต power bank ชาร์จมันมีเครื่องหนึ่งบ้างลองเอามาชาร์จหน่อย เหลือ 10% แล้วมันลงเร็วมากเลย โธ่พี่ บอยใจเย็นๆนะบอยใจเย็นๆเห็นไหมว่าเวลาเช่าจริงๆเป็นยังไงอ่ะ ง่ายนิดเดียวนะเวลาที่เราเล่นพระนะถ้าคุณเล่นแบบเป็นเล่นพระเป็นอ่ะ ถึงจุดหนึ่งอ่ะมันง่ายมากแค่มองตาเปล่าคุณก็จะรู้แล้วว่าแท้หรือเก๊แต่ไม่ใช่มองตาเปล่าแบบเขานะ อันนั้นคือเขาดูพระไม่เป็นไง แต่มาโชว์เหนือไง โชว์เหนือแล้วในจังหวะที่ทุกคนรู้ว่าคุณมันแบบ นี่ไม่ได้แขวะเขานะเรื่องจริง มีอีกไหมพี่เอามาอีกไหม ยังนะโอเคนึกว่ามีอีกนึกว่ามีอีก
เนี่ยครับ เส้นรอบวงต้องดูตรงไหนนี่
เส้นรอบวง
ใช่ครับ
กูเจอเส้นรอบวงตั้งแต่เล่นพระมาฟังคำว่าเส้นรอบวงนี่กูไม่เคยได้ยินเลย
ได้เหรียญเลื่อนมาพอดีเลย
แล้วนี่เหรียญเลื่อนต่อหน้าต่อตานะวันนี้เอ้ยเช่ากี่เหรียญแล้ววะเหรียญเลื่อนกี่เหรียญวะ2 เหรียญนึงปะ2 เหรียญนะ
ใช่ไหมเส้นรอบวง
แต่ดู หลายเหรียญมากนะ เดี๋ยวเจอเส้นรอบวงขึ้นมาในกูปวดกระบาลเลยเล่นพระมาไม่เคยเจอเลยเส้นรอบวง นะแต่เราก็ไม่ว่ากันฮะเพราะว่าเขาก็เอาแล้วไงองค์นี้เท่าไหร่ เพราะคนนี้มีเยอะวะเนี่ย
ให้ดูก่อนครับ
อยากเช่าวันนี้
โอ้ย
องค์นี้ได้แพงกว่าเมื่อกี้เพราะสภาพสวยกว่า
อ๋อเดี๋ยวเอาไปก่อน
ปล่อยเถอะ
เอาไปไหม
โอ้มีอีกเหรียญนะเนี่ย
ผมจะได้มาเจอพี่บอยบ่อยๆไง
ผมอยากเจอวันนี้ก่อนแล้วผมเชื่อว่ามีอีกเยอะ
เดี๋ยวจะเจอพี่บอย
เชื่อไหม สมัยก่อนเวลาผมเช่าเหรียญเลื่อนนะ คนเนี่ยจะคิดว่าผมเนี่ย เพิ่งมาหัดเล่นผมเล่นพระตั้งแต่32 ปีที่แล้ว เหรียญเลื่อนเนี่ยเล่นตั้งแต่เหรียญหนึ่ง 3,000 กว่าบาท 4,000 แล้วผมไปเจอบ้านหนึ่งอ่ะ ผมซื้อ10 กว่าเหรียญนะ ซื้อเหรียญละ 7,000 10 กว่าเหรียญนะขายไม่ได้เลยตอนนั้น ขายไม่ได้เลยเหรียญซื้อเหรียญละ 7,000 เนี่ยขายไม่ได้เลยนะ มาขายเหรียญละ 7,200 ต้องไปทำตลับร้านพิศักดาเหรียญตลับองค์หนึ่งตอนนั้นทองบาทหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาททำตลับใบหนึ่ง 5,000 กว่าบาท เอามาใส่พระองค์เนี้ย แล้วขายไป13,500 ถ้ากับตกเหรียญหนึ่ง 8,000 โอ้โหกว่าจะได้กำไรเหรียญละพันสมัยก่อนโคตรลำบาก แต่วันเนี้ยเหรียญหนึ่งหลายแสนถ้าสวยแบบเนี้ยผมเอา ขายไหม ไม่ต้องไว้ก่อนหรอกขายเถอะ เห็นไหมเวลาเจอพระแท้นี่ผมยังไม่ได้หยิบพระนะนี่เอาวางตรงนี้จะได้รู้ว่านี่เห็นแวบๆนะ ผมบอกคนนี้ได้ตังค์แต่เมื่อกี้ได้ไปแล้วเท่าไหร่ ไม่600,000นะองค์นี้เอาเท่าไหร่ อยากเช่า500,000ไม่กล้าซื้ออยู่แล้วราคานั้นไม่กล้าซื้อไม่ต้องตกใจยังไม่ซื้อ
ขออีกรอบก่อนขอ
ขออีกรอบคือ
อีกรอบหนึ่งเก็บ
ขออีกรอบหนึ่งคือต่ำกว่านั้นได้ไหม
ก็ค่อยว่ากันแต่พี่บอยไม่มีปัญหาหรอก
ผมอยากให้พี่ได้ตังค์2-3 เหรียญล้านหนึ่งได้ไหมไอ้เมื่อกี้เพชรเท่าไหร่วะเมื่อกี้600,000อันนี้400,000ได้ไหมอ่ะนี่ยังไม่ได้จับพระนะ
สักรอบนึงดีกว่าถึงจะมีความสุข
ไม่เอาเจอรอบนี้แหละเจอรอบนี้แหละ
เอาเจอ
ผมเชื่อว่าพี่มีอีกหลายเหรียญเพราะเวลาผมเจอเนี่ย มันเจอทีเดียวเป็น10 เหรียญก็เจอได้ แต่ผมเจอเป็น10เหรียญผมก็ไม่กลัวเพราะผมมี 30-40 เหรียญเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาเจอพระแท้ผมไม่เคยกลัวนะผมกลัวอย่างเดียวเจอพระเก๊แล้วเจ้าของไม่รู้เรื่องแต่อันเนี้ยเจอพระแท้แล้วเจ้าของรู้เนี่ยผมชอบซื้อกับคนที่รู้ว่าเป็นพระแท้แต่ผมไม่จำเป็นต้องฟังพี่ว่าพี่บอกมาเป็นพระแท้นะผมดูเองได้ว่าแท้หรือเก๊ ขายไหม
ตอนนี้อยาก
ยังค่ะองค์นี้แบบว่าพกติดตัว
พกติดตัว จริงนะ
ครับ
ข่าวหน้ายังอยู่นะ
ก็ยังอยู่
โอเค
แล้วพี่บอย
จับแล้วนี่จับแล้ว พลังขึ้น
พลังขึ้น
โอเคไว้เดี๋ยวจะขายมาหาผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาใหม่ครับ
เป็นไง ต้องเจอบอยท่าพระจันทร์นะเห็นไหมได้ตังค์แบบเนี้ย เจอบอยท่าพระจันทร์มีแต่ได้ตังค์ไม่มีเสียตังค์นะบอกไว้ก่อนนะ เจอบอยท่าพระจันทร์มีแต่ความสุขและได้ตังค์รับค่าแท้ เป็นไง ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะบอยใจเย็นๆนะ บอยใจเย็นๆนะ เป็นไง <coughs> โธ่พี่ โทษทีนะวันนั้นพี่ได้ดูคลิปได้ดูรายการโหนกระแสไหม
ได้ดู
ตอนนี้พี่ไม่ขายผมผมจะบอกว่าอะไรไหมโธ่พี่ อันนี้แบบในคลิปนะที่เขาพูดโธ่พี่ นะครับผมขออนุญาตแซวนะครับขออนุญาตแซวนะโธ่พี่ไม่ขายผมแต่ไม่ เราบังคับกันไม่ได้เอาที่ความพอใจเจ้าของพอใจผมพอใจจบโชคดีครับโชคดีครับโธ่พี่ นะครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยนะครับเพราะว่าเราเองเป็นคนง่ายๆเนี่ย ถามว่าวันหนึ่งจะมีคนมาปล่อยผมขนาดไหนมีคนมาปล่อยเยอะมาก นะครับ ถามว่าผมเช่าไปทำอะไรเนี่ย ผมเช่าไปผมก็เอาไปปล่อยนะสำหรับคนที่อยากได้พระผมเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นเซียนผมยังไม่ปล่อยชาวบ้านนะผมชอบปล่อยเซียนเขาเข้าใจเรื่องพระมันก็ง่ายไง แล้วผมก็ปล่อยแบบมีกำไรบ้างขาดทุนบ้างบางองค์ขาดทุนก็ขายเพราะว่าเนื่องจากบางทีเราช่วยเหลือคนเนี่ยเวลาที่มาเนี่ย ผมไม่คิดอะไรไงแต่แค่แบบเพื่อนมีกำไรบางองค์ขาดทุนบางองค์แต่สุดท้ายรวมแล้วอาจจะมีกำไรแต่ไม่เยอะไม่เยอะแยะมากมายเพราะเนื่องจากผมไม่ได้เช่าถูกไงผมเช่าแพง แต่หลักการสำคัญคือทุกคนมาแล้วต้องได้เงิน อยากให้ได้เงินทุกคนนะถ้าเกิดมันแท้นะแต่ถ้าเกิดมันเก๊ก็ ก็ไม่อยากให้เก๊นะอยากให้แท้ทุกคนที่มา
ช่อง 11สมัยก่อนนะตอน on air ตอนตี 2นะ
อะไรวะ ไอ้โจ้มึงอะไรมึงเนี่ย ตั้งแต่มึงเป็นลูกเสือสามัญนี่มึงวนหน้าดูเลยนะ มึงเดิน มึงตั้งแต่มึงเปิดบริษัททำมาจนเนี่ยรู้สึกมึงใจนี่หน้าดูเลย
อบจ.
ส่งเบอร์ไปในกลุ่มแล้วนะเขาอยู่ใกล้บ้านเรา
อ๋อเหรอ โอเค คือพระทั้งหมดส่วนใหญ่จะไม่เล่นน่ะพวกนี้เหรียญหนึ่งแค่หลักพันน่ะ โอ้โหพันไม่เยอะนะ นี่เขอะเลย
ช้างพี่จัน
พี่นาย
จ๋า
ยังไงล่ะ
ครับไม่ว่าไง
ยังไงล่ะพี่นาย
เพราะ
เฮ้ยนี่จะ3 โมงแล้วกูยังไม่ได้กินข้าวเลยยังไม่เดี๋ยวต้องไปเตะบอลด้วย
ฝนตกอย่างหนักท่าน
จริงมั้ย
ทิ้งพายุเข้าแบบโอ้โหตกระเนระนาดข้างนอกเนี่ย
แล้วกูจะได้เตะบอลเหรอวะนะอันนี้ตั้มไปเตะป่ะ
เฮียไปครับเห็นพี่โก้โทรบอก
ไปผมไป
ต้องกลับไปเปลี่ยนเอารถยนต์มา
เท่าไหร่ดีวะ3 เหรียญ 7,000ต้องให้พี่ก็ดูก่อนไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ปล่อยไม่เป็นไร
แกพี่บอก
ของข้างนอกฝนตกเหรอสวัสดีครับ
ไอ้พวกนักมวยไงแก
นะตกหนัก
ที่ไหนไม่รู้ว่าแต่ที่ไหนอะบอยวสันต์บอก
แถวนี้เตะไม่ได้มันตกหนักมาก
อ้าว ต้องถามบอยอะถามบอยวสันต์อะ
ไปเล่นนี้
โอ้อันนี้แท้นะเนี่ย
เล่นฟุตบอลน้ำ
จริงป่ะน้ำท่วมขนาดนั้นเตะบอลกี่คนยังไม่รู้เลยนะ ตั้มถามหน่อยนี้ว่าข้อมูลเตะ
ได้ครับได้ครับ
นี่กี่บาทเนี่ยเหรียญกี่บาท 260,000แบ่งเงินเก็บขอบคุณมาก โหตอนนี้ยังแถวยาวอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับดูให้ทุกคนนะครับ ฝนตกรู้ว่าฝนตกนี่ไม่ได้เตะละ
เงียบนอน
แต่น่าจะได้ไหม
ช่วยรอดไป
เราต้อง
โอ้โหตกไม่ได้ตกธรรมดานะ
ตกน้ำท่วมเหรอ
ตกพิเศษเลยใส่ไข่ด้วย
ตกพิเศษด้วยนะ ไม่ได้ตกธรรมดานะตกพิเศษกู ตกพิเศษนี่อะไรบอกเขาสั่งเลยพี่นายตกพิเศษไม่ใส่ผัก
ส่งปะเพียแถวส่งปลา
โอ้มันก็ใกล้แถวนี้ดิ
ก็ใกล้ๆแถวนี้เลย
น้ำท่วมไหมอ่ะ
พี่โก้มานี่ก่อนใช่ไหมพี่โก้เข้าห้างหาเฮียก่อนโอเคโอเคได้
มานี่เหรอ
พี่โก้เข้ามานี่ก่อนกสิกรมานี่ก่อน ลงมาแล้ว แถวส่งประพาเนี่ยนะ
สมภามันอยู่ใกล้แถวนี้ไม่ใช่เหรอเตะได้วะ เตะได้ไหม ของพี่คนนี้ โดยภาพรวมเป็นพระแท้นะพี่ แต่พระมันเล่นไม่แพงองค์นี้ต้องแกะดูถ้าแท้ยังได้หลายแสนนะ แต่ตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะนะ แต่ต้องแกะดูก่อน แต่มันชิดมากเลยกลัวแตกมากเลย <laughs> พูดตรงๆพี่บอกไม่ซีเรียสผมตอนแกะผมซีเรียส <laughs> เดี๋ยวแตกก็หักคามือนี่พี่ซีเรียสแน่เลย เพราะตอนนี้ดูแล้วเหมือนพระเขาเลี่ยมชิดมากอ่ะ
ที่เราไปนั่งกัน ฝนตก
ถาดเล็กอยู่ไหนวะถาดเล็กเอาถาดเล็กมาก็ โอเค ตรงนี้ผมเช่า10,000โก้องค์นี้ องค์นี้10,000องค์เนี้ยถ้าแท้ประมาณ 4-5 แสน แต่ตอนนี้ดูไม่น่าจะแท้นะ องค์นี้10,000อันนี้ ไอ้ตรงนี้10,000ไม่ใช่องค์นะรวมนี้10,000อันนี้400,000แล้วกัน แล้วเดี๋ยวแกะดูเดี๋ยวแกะตรงหน้าพี่เนี่ยนี่เก็บก่อน ไฟเอาไฟไปโก้มึงดูดีๆนะ แท้ครับแต่ไม่ใช่รุ่นที่เล่นกันกรอบทองขายได้ใช่ครับ ได้ครับทองขายได้งั้นพี่เขามานั่งในดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ชายผมแกะดูหนึ่งแกะเนื้อสมเด็จให้หน่อยดีกว่า จะได้ไม่งั้นเดี๋ยวกลัวแตกปะมึงอย่าใช้ครีมตัดนะใช้ไฟนู่น อันนี้ยังไม่เอาครับ โหพี่
สถาพรสี่
10,000 10,000 10,000ทองขายได้พระยังไม่ค่อยเล่นครับ ใช่ครับ
เนี่ย บางที่ปักเจ็ด สี่
รามสองตกอยู่ เพลินดีครับ
ใช่ไหมพี่รู้แล้วใช่ไหม
ทองได้พระยังไม่ได้ครับ
อะไรเนี่ยรุ่นมา ใช้ที่รุ่นหนึ่ง
คุณครับ
รุ่นที่รุ่น
มีคนมาดูผมบอกเพลินดี ใช่ครับเพราะถ้าเกิดคุณเห็นว่าการซื้อจริงๆอ่ะการเช่าจริงๆอ่ะเป็นยังไงคุณจะได้รู้ว่าเอ้ยนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะ ไม่ใช่โลกแห่งโซเชียลอย่างเดียวที่คุณจะ คนนี้ใช่คนนี้นัดผมไหม แล้ววางพระแบบไม่ใช่ทองนี่ ที่คุยกันเป็นทองนะ แต่นี่มันไม่ใช่ทองหรือเปล่า เอ้า ที่เราคุยกันไว้เนี่ยคุยกันว่าเป็นทองนะเนี่ย องค์นี้ไม่ใช่ทองพี่ ไม่ใช่ทอง นี่ผมจำได้ทุกองค์นะที่คุยกันไว้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ทองอ่ะ ถ้าเป็นทองผมเอา200,000บวกลบ แต่พอไม่ใช่ทองนี่ คือไม่เอาเลย แต่อันนี้มีแต่ก็ไม่ยากนะที่เป็นทองเนี่ยแต่กรอบขายได้ ไม่ใช่ทองไม่เอานะพี่เนาะ คุยกัน200,000นึกว่าเป็นทอง จะมาเป็นทองแดงชุบ จบเลย
ได้ของจุด